เมื่อวานนี้คุณพิชัยชุนหวชิระท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างประกาศออกมาบางเรื่องเนี่ยผมต้องบอกว่าผมชื่นชมท่านมากท่านประกาศสั่งให้กยศ.ชะลอการหักเงินเดือนสำหรับผู้กู้ยืมที่หักโดยพละการ 3,000 บาทต่อเดือนไปก่อนจนกว่าการคำนวณการปรับปรุงยอดหนี้ใหม่ที่พวกกยศ.และนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังซึ่งดูแลรับผิดชอบกยศ.จะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาพิจารณาใหม่ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนี่คือคนที่ทำงานเป็นผมได้มีโอกาสคุยกับท่านคุณพิชัยผมต้องบอกคุณพิชัยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะพอคุณพิชัยฟังเรื่องที่ผมอธิบายฟังว่าข้อบกพร่องจุดอ่อนมาอยู่ตรงไหนผมพูดสั้นๆบอกว่าไอ้ระบบของกยศ.เนี่ยมันใช้ไม่ได้ข้อมูลไม่เคยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นแอปท่านบอกไงไหมท่านบอกว่าผมรู้แล้วผมลงไปดูแล้วคุณพิชัยรัฐมนตรีคลังบอกมันเละจริงๆผมยอมรับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีพยายามการบีบให้ผู้กู้เนี่ยมาประนอมหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ทั้งที่การคำนวณหนี้หลักการที่คุณพิชัยยอมรับว่ากำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จก็ยังคำนวณหนี้ที่แท้จริงไม่เสร็จแล้วจะเรียกเข้ามาประนอมหนี้ทำไมแล้วผมก็บอกว่าแล้วคุณพิชัยรู้ว่าจู่ๆเนี่ยไปบังคับให้ลูกหนี้กยศ.ต้องจ่ายเพิ่มอีก 3,000 บาททำหนังสือแจ้งไปที่หน่วยงานคุณพิชัยพูดผมยังไงไหมคุณลวรณคุณฟังให้ดีๆเฮ้ยคุณพิชัยมันทำได้ไงวะอันนี้ผมไม่เห็นด้วยอ่ะรัฐมนตรีคลังไม่เห็นด้วยคุณลวรณคุณฟังหรือเปล่านายคุณพูดกับผมทางโทรศัพท์เฮ้ยนี่เป็นไปไม่ได้ผมไม่เห็นเดี๋ยวผมจะลงไปดูให้ไปทำเขาได้ยังไงอย่างนี้อ่ะเห็นไหมช่วยไปบอกไอ้ยายทอมบอยเขาหน่อยสิที่เป็นผู้จัดการกยศ.วันนี้ผมต้องเช็คบิลคุณลวรณหน่อยแล้วทนายเนี่ยที่ฟ้องร้องลูกหนี้กยศ.เนี่ยสนุกมากส่วนใหญ่จะมีส่วนเกี่ยวพันกับบุคลากรหรือว่าเป็นบุคลากรบางคนของ KTB Law Firm ซึ่งลาออกมาเหมือนกับบอกว่าให้มาอยู่ที่นี่กันคุณคอยรับเดี๋ยวผมสั่งให้ฟ้องมาไปเรื่อยเอาไปเลยรายนึงไป 7,500 7,500 ประนอมหนี้ได้เสร็จเรียบร้อยผมแบ่งอีก 10% <coughs> แม่งลูกอีช่างฟ้องจริงๆท่านผู้ชมผมก็งงว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมการสั่งหยุดฟ้องนั้นคุณลวรณปลัดกระทรวงการคลังทำไมท่านสั่งไม่ได้อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองแหละก็คือคุณลวรณแสงสนิทเป็นประธานบริษัทกรุงไทยลอเฟิร์มเข้าใจอย่างท่านผู้ชมเป็นประธานของบริษัทสำนักงานของทนายความของกรุงไทยกฎหมายกรุงไทยแม่งเป็นอย่างนี้เองท่านผู้ชมเพิ่งถึงบางอ้อเมื่อพระราชบัญญัติกยศ.
2566 มีผลบังคับใช้วันที่ 21 มีนาคมคุณใช้หรือเปล่าคุณวรวรนคุณตอบผมคุณอย่าตะแบงแล้วยายนันทวันด้วยใช้หรือเปล่าถ้าคุณใช้คุณจะไม่รีบฟ้องเขาแหลกลานเลยและจะไม่รีบบังคับไปหักเขา 3,000 บาทเพื่อให้เขามายอมประนอมนี่คุณจะได้เลิกหักเขาคุณจะไปหักเขาได้ยังไงในเมื่อตัวเลขนี่คุณยังไม่รู้เลยว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอย่าไปเชื่อแม่งโดยเฉพาะยิ่งรวรนมันพูดอะไรกับท่านนะแม่งโกหกหมดวันนี้ท่านออกมาแล้วเนี่ยท่านเป็นพระเอกท่านเป็นฮีโร่วีรบุรุษในสายตาของลูกหนี้กยศเด็กๆทั้งนั้นคนที่ไม่มีตังค์แล้วต้องไปกู้เงินเรียนจบออกมาเงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โดนหักจนบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่เงินกินข้าวเลย เงินซื้อกระดาษเช็ดตูดยังไม่มีเลยคุณพิชัยท่านรัฐมนตรีคลังท่านต้องสงสารเด็กพวกนี้แม้กระทั่งปรับโครงสร้างหนี้กับศาลศาลก็บอกว่าให้จำเลยผ่อนส่งเดือนละ1,000 บาทคุณลวรนครับคำสั่งศาล1,000 บาทคุณยังไม่ฟังเลยจู่ๆคุณไปบวกครับเพิ่มอีก 3,000 บาทคุณจะบ้าหรือเปล่านี่คือประเด็นที่ผมพูดคุณทำผิดกฎหมายเพราะเขาพูดชัดเจนแล้วไงว่ามีผลใช้บังคับ 21 มีนาคม 2566 แสดงว่าภายในองค์กรคุณมีปัญหามีการทุจริตในเรื่องทางเทคโนโลยีในการที่จะปรับโครงสร้างหรือเอาตัวเลขออกมาคุณลวรนคุณยอมรับไหมคุณลวรนอายไหมครับคุณเป็นได้ยังไงวะปลัดกระทรวงการคลัง